สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ คุณผู้ชมคะ เมื่อเร็วๆนี้ทะเลฝั่งตะวันตกของไต้หวัน พบศพลอยน้ำมาจำนวนมาก กองบังคับการตำรวจปราบปรามอาชญากรรมไต้หวันเผยว่า ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้ หน่วยยามฝั่งพบศพลอยน้ำรวมทั้งหมด ยี่สิบ ศพ ในจำนวนนี้มี เก้า ศพเป็นชาวไต้หวัน ที่ฆ่าตัวตายและเกิดอุบัติเหตุจากการพลัดตกน้ำ นอกจากนี้มีอีก เจ็ด ศพ ยืนยันแล้วว่าเป็นชาวเวียดนาม และยังมีอีก สี่ ศพที่รอผลพิสูจน์อัตลักษณ์ ใช้โดรนสำรวจบริเวณชายฝั่งตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้ ชายฝั่งทะเลภาคกลางและภาคใต้ของไต้หวัน พบศพลอยน้ำมารวมทั้งหมด ยี่สิบ ศพแล้ว สร้างความตื่นตระหนกให้กับหลายฝ่าย จากการชันสูตรยืนยันแล้วว่ามี เก้า ศพเป็นคนไต้หวันฆ่าตัวตายและเกิดอุบัติเหตุพลัดตกน้ำ นอกจากนี้มีการยืนยันว่า เจ็ด ศพเป็นชาวเวียดนาม ตอนนี้กองบังคับการตำรวจปราบปรามกำลังนำรายชื่อชาวเวียดนามลักลอบเข้าประเทศ สิบสี่ คนมาเปรียบเทียบ
是八男六女哦。那初步我们在这个遗体的一个呃辨识中，已经有发现，呃，里面呃有七名哦，目前是已经辨识出来。
ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการค้ามนุษย์ลอยแพลักลอบเข้าไต้หวัน อุบัติเหตุเรือร่มกลางทะเลหรือสาเหตุอื่นๆ ทีมเฉพาะกิจไต้หวันได้ติดตามตรวจสอบแล้ว ขณะที่เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานอัยการนครเกาสงเพิ่งชันสูตรอีกหนึ่งศพที่พบในทะเล ยืนยันว่าเป็นหญิงชาวเวียดนาม จากข้อมูลสถิติในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา แต่ละปีไต้หวันจะพบศพลอยน้ำอย่างน้อยที่สุด แปดสิบเจ็ด ราย สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย แต่จำนวนศพลอยน้ำในเดือนมีนาคมปีนี้มากกว่าค่าเฉลี่ยของเดือนเดียวกันในปีที่ผ่านมา สำนักงานอัยการสูงสุดจึงเริ่มดำเนินการตรวจสอบแล้ว ช่วงระยะเวลาสั้นๆเดือนกว่า เจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งได้พบศพไม่ทราบที่มาถึง ยี่สิบ ศพ ที่บริเวณชายฝั่งทะเลไต้หวัน ตอนนี้ยืนยันแล้วว่าในจำนวนนี้มี เจ็ด ศพ เป็นชายสัญชาติเวียดนาม ไม่เพียงจำนวนศพที่มากจนน่าตกใจ แต่นี่จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์ที่ถูกลอยแพกลางทะเล หรือลักลอบเข้าไต้หวันล้มเหลวหรือไม่ กระทรวงยุติธรรมเข้าตรวจสอบแล้ว เรือแล่นไปยังกังหันลมผลิตไฟฟ้าหลังได้รับแจ้งจากหน่วยยามฝั่งว่ามีศพลอยมาติดบริเวณเครื่องกังหันลม ซึ่งไม่เพียงนอกชายฝั่งทะเลหวังกงเมืองจางฮว่าที่พบศพชายนิรนามเท่านั้น แต่ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา หน่วยยามฝั่งพบศพบริเวณชายฝั่งรวมแล้วมากถึง ยี่สิบ ศพ จึงต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษพบศพตามแนวชายฝั่งตะวันตกของไต้หวันจากเหนือจรดใต้ ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์มาจนถึงวันนี้ พบศพที่ซินอูนครเถาหยวน โคหูเมืองยุนลิน หวังกงเมืองจางฮว่า กับไม่เหลียวเมืองยุนลิน และเจียติงนครเกาสงเป็นต้น จากการชันสูตรพลิกศพยืนยันแล้วว่า ในจำนวนนี้มี เจ็ด ศพเป็นสัญชาติเวียดนาม ตำรวจยังพบมือถือจากศพอีกหนึ่งเครื่อง ซึ่งต้องสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปที่ผ่านมาไต้หวันเคยตรวจพบกรณีลักลอบเข้าเมืองเป็นครั้งคราว ประกอบด้วยเมื่อ สอง ปีกว่าที่ผ่านมามีเรือประมงไต้หวัน ขนชาวเวียดนาม สามสิบเอ็ด คน วางแผนลักลอบเข้ามาทางทะเล แต่ถูกจับได้บริเวณชายฝั่งตะวันตกของเสี่ยวหลิวชิวเมืองพิงตง ส่วนในปีคริสต์ศักราช สองพันสาม มีหญิงชาวจีนกว่า ยี่สิบ คน เดินทางมาจากจีนเพื่อแอบลักลอบเข้าไต้หวัน แต่ถูกหน่วยยามฝั่งสกัดไว้ โดยผลที่ตามมาช่างน่าสลดเพราะทั้งหมดถูกลูกเรือถีบตกลงทะเลส่วนครั้งนี้พบศพนิรนามซึ่งจะเป็นการลักลอบเข้าไต้หวันหรืออุบัติเหตุในทะเล หรือจะเป็นการลอยแพของกระบวนการค้ามนุษย์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการสืบสวนเชิงลึกต่อไป ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเยือนอเมริกากลางเช้ามืดวันที่ สามสิบ มีนาคมเดินทางถึงนิวยอร์กและจะหยุดพักที่นี่เป็นเวลาสองคืนโดยมีประธาน เอ ไอ ที ให้การต้อนรับบนเครื่องประธานาธิบดีไช่อิงเหวินกล่าวว่าการมาเยือนหลังผ่านพ้นสถานการณ์โรคระบาดหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงแต่ทั่วโลกยิ่งให้ความสนใจไต้หวันมากขึ้นเรื่อยๆและไต้หวันก็เป็นที่ต้องการมากขึ้นด้วยเช่นกัน ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเยือนภูมิภาคอเมริกากลางหลังใช้เวลาในการเดินทาง สิบห้า ชั่วโมงเช้ามืดวันนี้เวลาตีสามตามเวลาในไต้หวันก็เดินทางถึงที่แรกคือนครนิวยอร์กสหรัฐโดยมีลอร่าโรเซนเบอร์เกอร์ประธานสถาบันอเมริกันประจำไต้หวันและเซียวเหมยชินผู้แทนไต้หวันประจำสหรัฐให้การต้อนรับบนเครื่อง การเดินทางแวะนิวยอร์กครั้งนี้ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเข้าพักที่โรงแรมกลางมหานครนิวยอร์กโดยมีชาวจีนพ้นทะเลประมาณสามร้อยคนมารอต้อนรับกันอย่างคึกคักแต่เช้า อย่างไรก็ตามถนนฝั่งตรงข้ามก็มีประชาชนอีกกว่าร้อยคนถือธงชาติจีนประท้วงทั้งสองฝ่ายตะโกนแข่งกันโชคดีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัยจึงไม่เกิดเหตุขัดแย้ง ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเดินทางถึงนิวยอร์กเป็นกำหนดการแรกและเข้าร่วมงานเลี้ยงที่มีชาวจีนพ้นทะเลกว่าเจ็ดร้อยคนโดยมีประธาน เอ ไอ ที และฟิลเมอร์ฟี่ผู้ว่าราชการรัฐนิวเจอร์ซีย์เข้าร่วมด้วยอย่างไรก็ตามการมาเยือนของประธานาธิบดีไช่อิงเหวินครั้งนี้ทำเนียบขาวไม่ได้จัดการพบปะอย่างเป็นทางการเนื่องจากเกรงว่าจีนจะตอบโต้รุนแรงขึ้น ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพดอกทิวลิปที่เนเธอร์แลนด์แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ